คนเราถ้าเจอปัญหาแนวนี้มันต้องสู้เด้อค่ะ ถ้าสิไปคิดว่าเราสิไปอาศัยคนมาเลี้ยงเราจั่งซี้
ครับ
มันก็บ่เป็นท่าซุมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ เราต้องช่วยเจ้าของ จั่งใดก็ต้องช่วยเจ้าของก่อน ก่อนผู้อื่นสิมาช่วยเรานะ
ครับ
ครับผม มื้อนี้นะครับ พ้อกับผมอีกแล้ว สไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ผมมากับอาจารย์เพิ่น ผู้เพิ่นถือกล้องนั่นล่ะ
<laughs> บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องเฮา
ครับ โอ้ เป็นเดือนเนาะ
ฟังแต่เสียง ฟังแต่เสียงกับฮู้แล้วล่ะ
คลิปล่าสุดปรากฏเนาะ
แม่นติ
นี่ผู้ดีมีโอกาสนะครับ มื้อนี้นะครับ พิเศษแน่คือมีผมได้นัดกับผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับ เป็นหญิงเขาเอิ้นอิหยังก่อน
แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ลูกสองคน
ซิงเกิลมัมครับพี่น้องเฮา
ซิงเกิลมัม
โอ้
นะครับ นัดไว้มื้อนี้เพิ่นสิพามาใส่เบ็ดเนาะอาจารย์
แม่นครับ ใส่เบ็ดคัน
ใส่เบ็ดคันไม้ไผ่เฮานะครับ มากลางคืนครับ เพิ่นได้ยินผมก็ติดตามว่าเพิ่นไปดูแฮง
เออ เพิ่นก็เฮ็ดงาน
เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นนะครับ
กลางเว็นก็ไปเฮ็ดงานพี่น้องเฮา
เออ นี่ครับ ที่มาพามาเบิ่งหญิงแกร่ง มื้อนี้นัดเพิ่นอยู่ไส คำอุดมนะครับ มันคำอุดม
คืนน่าจะรวยอยู่บ่
คำอุดม
คืนน่าจะรวยบ่
บ่มั่นใจ
เออ บ่มั่นใจก็อย่าไปเว้าถึงอำเภอ
<laughs> ครับผม มื้อนี้มาฮอดแล้วนะ
ได้
มาฮอด เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นนัดไว้อยู่นี่ละนะครับ
จักเลี้ยวถืกหน้าเขาบ่ได้นี่
เออ เพิ่นว่านี่แหละ เขามาซอยนี่ ที่สิริสิตัวบ่บุนี่สิรินะครับ
มืดตื้อๆเลย
คือมืดตื้อๆเนาะ
ยังเหลือมไฟแมบๆ เอา
สิแม่นนะครับ
เอาไปถามแล้วเบิ่งจังได๋ เอาไฟ
ครับผม นี่นะครับ แม่นอยู่ครับ แสดงว่าสิริบ่ตั๋วนะครับ นี่นี่นี่ โอ้
ไฟแมงดา
นี่ครับ นี่ เพิ่นนัดไป โอ้ ครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่คือตัวเป็นๆ ของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
นักเบ็ดเฉย
โอ้ มื้อนี้เพิ่นนัดมานะครับ ก็เลยติดตามเพิ่นนะครับ เฮ็ดหยังล่ะนี่
เอาสายเบ็ดออก มันสั้น
มันสั้น
แม่น
โอ้ เบิ่งครับพี่น้องนี่
เบ็ดบ่น้อยเลย
เบ็ด 100
โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ละเบ็ดคันไม้ไผ่ มื้อนี้ใส่เหยื่อหยังเลยนี่ครับนี่
มื้อนี้ไส้เดือน มื้อนี้
ไส้เดือน
ฮวกเบิด
ไส้เดือน
แม่น ฮวกเบิด ไอ้ไส้เดือน มื้อนี้ไส้เดือนนี่ นี่ไส้เดือนตัวน้อยๆ จังซี่ นี่ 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 ปลาดุกนี่มักแฮงเลยนี่
โอ้
นี่
โอ้ นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เพิ่นสิพาไปใส่อยู่ใน เป็นทุ่งนาบ่ครับ
ใส่ทุ่งนา
นี่ครับ เป็นหญิงแกร่งนะครับ บอกเลยว่าเป็นหญิงแกร่งเลยนะครับ
ลูกจักคน
ลูกสองคน เหลนอีก
หลานผู้หนึ่ง
เออ นี่ครับ ชีวิตต้องสู้นะครับ ผมยอมรับเนาะ ยอมรับนะครับ ผู้ชายบางคนยังแพ้เลยครับ ยอมแพ้เลยเด้ นี่กลางคืนก็ไปผู้เดียวนะครับ ผีหลอกก็บ่ย้านพุ่นว่า อาจารย์เฮาเตรียมของเฮา
มา มา
เอ้ย
ของเฮา ของเฮาก็บ่แพ้เพิ่น ของเพิ่นดอก
ว่าของเฮาก็บ่แพ้เพิ่นคือกันบ่
เฮาก็มีเบ็ด
ใช่
โอ้ย หักซ้ำ
โอ้ย เบ็ดก็ฮ้างพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย บ่ได้ใส่โดนบ่ หรืองัดของใหญ่มาบ่ ไปเอาไปใส่ของใหญ่ เบ็ดประมาณ 70 เนาะ 70 ครับ ประมาณ 70 เอา ลองมึงสิมานบ่พูด
เหยื่อก็บ่ได้มา เหยื่อมาตีแปะเพิ่น
โอ้ย กระสัง กระสังก็บ่เบิ่งบรรยากาศเลย
กระสังมาเด้อ โอ้ กระสังก็แฮง
เอาติดตามเบิ่งพี่น้องเฮา
ครับ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับ เดี๋ยวผม
ไปขอขี้กระเดือนเพิ่น
เดี๋ยวผมขอจัดเตรียมสถานที่ เตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งหมายนำกัน
เดี๋ยวเบิ่งหมายนำกัน ครับผม มื้อนี้นะครับเนาะ ก็คือจนในต้นเรื่องนะครับเนาะ พามาติดตามวิถีชีวิตของผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับ จัดได้ว่าเป็นหญิงแกร่งนะครับ หญิงแกร่งเลยนะครับ กลางคืนเพิ่นก็ออกหาใส่เบ็ดนะครับ กลางเว็นเพิ่นก็ไปรับจ้างนะครับ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ
ฝาก ฝาก
เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีความ เอิ้นว่ามีความขยันนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมมีโอกาสได้มาติดตามวิถีชีวิตของแม่เพิ่นนะครับ แม่
เพิ่น ห่วย ลืมเอาหวกมาตัวละ
แม่
หวกที่รถ มาแล้ว โอ้ หวกมันเหนียวบ่ได้ว่าคือกระติกน้ำตัวละ ให้เบิ่งอยู่บ่วะ บ่ได้สังเกต โอเค ซิกาเรต
ออกมาดูบ่ครับนี่ มาหาใส่เบ็ดยามมื้อคืน ให้คุณแม่
มาลางเทื่อกะบ่แม่นวันหยุดก็มาวันหยุด ลางเทื่อวันหยุด ลางเทื่อศุกร์เสาร์ ลางเทื่อจันทร์ก็มา แล้วแต่โอกาส
ส่วนมากสิเป็นวันหยุดเนาะแม่เนาะ
แม่น วันจังบ่หิวนอน
เพราะว่าวันจันทร์ฮอดศุกร์ก็ต้องเฮ็ดงาน แม่น นะครับ นี่ครับ
กินมันกระตาลืมเอามาเว้ย ทางมันกินเล่น
เป็นจะไดคือสู้คักแท้คุณแม่ เว้าให้สู่พี่น้องเฮา ให้
จั่งใดล่ะ
ผู้หญิงที่เพิ่นมี เขาเรียกว่าอิหยังแบบมีชีวิตคล้ายๆกับคุณแม่นะครับ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย เป็นหยังคือต้องสู้คักปานนี้ครับผม
บ่หาก็บ่ได้กินแล้ว ถ้าให้ผู้อื่นหาเอา คันสิเอาผัวมันก็บ่เป็นท่าได้เดี๋ยวคู่มื้อนี้
โอ้ นี่ครับ นี่
แม่น
เคยเพิ่นจะผ่านประสบการณ์ชีวิตความเป็นครอบครัวมานะครับเนาะ ก็เลยมี เขาเอิ้นว่าหยัง บทเรียนของชีวิตนะแม่เนาะ
แม่น
อันนั้นเลยลุยเดี่ยวเลยนะครับ เลยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เป็นเบิดซุแนว เอามาเฮ็ดหยังล่ะ ผัวเฮาเฮ็ดเป็นอยู่นะ
งามนะครับ แม่นติ ใส่เบ็ดก็เป็น โอ้ หายากเลยคุณแม่ ที่ผู้หญิงมาหาใส่เบ็ดยามมื้อคืนจังซี่
แรงมาหาตึกแห
นี่แหละครับ ตึกแหก็เป็น หว่านแหก็เป็นนะครับ
แม่น
นะครับเนาะ ฝากถึงคุณแม่นะครับ ที่มีชีวิตในลักษณะคล้ายๆกันกับคุณแม่นะครับเนาะ กับแม่ปานี เพิ่นก็ฝากถึงนะครับว่าเฮาต้องสู้ เพิ่นว่า ผู้ชายเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดได้ เพิ่นว่า
แม่น
นะครับ นี่คือแนวคิดของเพิ่นนะครับเนาะ
เฮาบ่ต้องไปถ่าไผ เฮาจั่ง
ไปเบิ่งคลิปนี้นะครับเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ จะสะท้อนถึงชีวิตนะครับ ของผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับ เลี้ยงลูกสองคน ใหญ่ ตอนนี้ลูกเพิ่นก็ใหญ่ มีการมีงานเบิดแล้วนะครับ เพิ่นก็ยังสู้คือเก่านะครับ
มัก มัก ใจมัก
ครับ ใจมัก เพิ่นว่า ใจมักนำแน่นะครับ
นาเพิ่นขุ่นดีเนาะ
แต่ว่า
มาใส่นาผู้ใหญ่บ้านเด้มื้อนี้
อ๋อ ก่อนผมสิมาเนี่ย ผมก็ติดตามข่าว ว่ามื้อก่อนว่าได้ โอ้
10 โล
อู้ 10 โล บ่ธรรมดา
แต่คอนะครับ มีแต่ผี
นะครับ เฮามาติดตามมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมมีโอกาสติดตามคุณแม่นะครับ มันสิหมานบ่นะครับ จะได้เฮาก็ลุ้นมานำกันนะครับ พี่น้องเนาะ
เขาเจ้าก็ล้มล้ม
โอ้ ผมก็เห็นหลายล้มหลายอยู่ครับ ไปหม่องใดก็ล้มคือกัน เนาะ คลิป หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลายๆ ท่านนะครับเนาะ
เสียบในข้างหนึงมันดิ้นเดียวๆ แนมเห็น
เบิ่งครับ อารมณ์ดีครับพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีนะครับ เจอ เขาเอิ้นว่ามรสุมชีวิตจังใดมันก็ยังม่วนนะครับ บักหาใส่เบ็ด หว่านแหใส่มองนะครับ เป็นเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินข่าวนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะครับ สไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ ได้มีโอกาสมานำเสนอวิถีชีวิตของคุณแม่เพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งกันยาวๆ ไปครับพี่น้อง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณแม่หลายๆ ท่านนะครับ ที่เกิดเป็นลูกผู้หญิง
ฮกคักแด้หมองมาฮก
ก็ยัง
ฮกกระบูนะ
เพิ่นก็ยังบ่ยอมแพ้นะครับ ก็เลยก็ฝากคลิปนี้นะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ ท่านเนาะ ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือบ่เลี้ยงเดี่ยวก็ซ่างนะครับ ก็มีเขาเอิ้นว่าพ้อมรสุมชีวิต ก็ให้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง
ฮกคัก ฮกกะลุยนะ
นี่ครับ คันนากับฮกนะครับ ลุย เพิ่นว่าลุยคือเก่า สายลุยเพิ่นว่า
สายลุย สายลุย
ซุมื้อเห็นใส่เหยื่อ คือจั่งว่าเหยื่อฮวก มื้อนี้เป็นจั่งใดครับ คือได้ใส่ขี้ไก่เดือน
ฮวกเบิดแล้ว
อ๋อ ฮวกหมด
มันเบิดสุดมัน
เพิ่นว่าเบิดสุดมัน ก็ลุยขี้ไก่เดือนเพิ่นว่า ขี้เดือนหาง่ายเนาะแม่เนาะ บ่ได้ซื้อ เพิ่นว่า แบบประหยัดอีกแบบหนึ่ง
แถบดินทราย
ประหยัดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ตามห้องบ่ เป็นหนองสาบ่ ไปหากลับ ขึ้นไปเทิงพุ้นไปบ่ได้
อ๋อ
มันมี
ติดของ ห้วย ติดของเพิ่นว่า
ทีมงานเฮา ไปดูหมอกวะ ห้วยลึกนะ โอ้ ตัวนี้คือดิ้นดีแท้ กระเดวกระเดวเลย
ดิ้นดีนี่ผ่านแฮงบ่ครับ
แม่น ผ่าน
โอ้
ตัวตายบ่เอาถิ่มเลย เสียบจมๆ ไว้เลย จำดินเนี่ย
ครับผม หลังจากที่เนาะ แม่นี่เพิ่นใส่เบ็ดแล้ว บาดนี้เฮาก็ได้เวลามายามเบ็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวสิหากินหมานบ่มื้อนี้ครับ นี่ครับ ยามมาห้าหกหลังแล้ว ยังบ่ทันมีแต้มนะครับ เป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้เนาะ
ถ่ายอยู่บ่นี่ ถ่ายอยู่บ่
ร้อนบ่
บ่ ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
ว้าย มื้อนี้คืออันนี้แท้ว่า คือเงียบเหงาแท้มื้อนี้ บ่เคยใส่ในนาจักเทื่อ ได้เคยใส่แต่ห้วย ถ่ายดิ ว่ามื้อนี้คือเป็นแนวนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ
คือร้อน
เออ ไส้เดือนเนาะ คู่มื้อใส่ฮวกนะ
อ๋อ
หอยเชอรี่หลายแท้ นาเพิ่น บ่เคยใส่ บ่ได้ใส่ขี้กระเดือนโดนน่ะเด้ ใส่แต่ฮวก
โอ้ หลังนี้เอาละครับ หลังนี้เอาแล้วครับพี่น้อง
ไอ้ยะ
ของอีก
ลงเด้อ ลง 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 อุ้ย น้ำเลิก
นี่ครับ ตัวแรกครับพี่น้อง ตัวแรก ปลาช่อน
บ่ได้ใส่นาจักเทื่อนะ ตัวบ่ใหญ่เด้อนี่ ตัวนี้ตัวน้อย
โอ้ กำหัวบิดหางพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อย เฮามาค่ำมื้อนี้ เฮาเลยบ่ได้ไปไกล เฮาเลยบ่ได้อันนี้ ปกติสิลงห้วยนะ
นี่ครับ ตัวแรก ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ตัวแรกแหกหมาน
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ปลาลงห้วยลงฮ่องเบิดแล้วนี่ อยู่นา
โอ้ มีแต่ หลอนหลายแฮงครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน
เพราะว่ามันไส้เดือนนะ
ไส้เดือนนี่มันเหยื่อหลอนหลายแฮงครับ
เดี๋ยวเฮาสิถือถุงฮวกมานำเนาะ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง แต้มสอง แต้มสองพี่น้องเอ้ย ปลาอะไร
ปลาช่อน
ปลาช่อน โอ้ นี่ครับพี่น้อง โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ไซส์หน่อย อื้อหือ กำหัววินหางพี่น้อง นี่ครับ เข้ากันสั่งไป นี่ครับ วิถีชีวิตของอีสาน แต่ก็สุดยอดอยู่อย่างหนึ่งคือ เป็นวิถีของลูกผู้หญิงผู้หนึ่งนะครับเนาะ ที่นี่หาอยากหากินยามคืน
ปีใหม่พ้อกันลงตึกแห
ครับ เบิ่งเป็น หาดูยากครับพี่น้อง หาดูยากจริงๆ นะครับ ที่ผู้หญิงจะมาใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ด ตึกหว่านแหใส่มองนะครับ หาอยากหากิน นี่ครับ แรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนนะครับเนาะ เพิ่นก็ยังสู้นะครับ สู้ชีวิตลูก เลี้ยงลูกสองคนจนใหญ่นะครับ จนเติบโตมีหน้าที่การงาน กลางเว็นกะ เพิ่นกะเป็นลูกจ้างทำงานนะครับ กลางคืนก็นี่แหละ มาหาอยากหากิน หาใส่เบ็ด อย่าท้อนะครับ สำหรับคนที่หมดความหวังนะครับ ให้เบิ่งแม่ปานีเพิ่นนะครับ เป็นแรงบันดาลใจ ให้มีแรงฮึดนะครับ มีแรงสู้นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ ฮกปานใดครับนี่ เบิ่ง เพิ่นยังลุย เพิ่นยังสู้นะครับ โอ้ คันนี้คืออยู่บ่แม่ ฮะ ตอนบ่ หลุดบ่
หลุด
โอ้ย ถ้ามันหลุดดึงโลด
เพราะว่ามันอันนี้ เพราะว่ามันฮก กินเฮาก็ขุ่นเด้ กินไปทางนี้ เดินต่อ เดินต่อ ฮกแฮงนะ ฮกแฮง รกมากเลย
เอาอีกแล้วครับ โอ้ แต้มสาม ยามมาจนขาลอยแล้วครับเนี่ย
แตกสี่พุ่น
ใส่ให้เบิ่งตัวปลาเนี่ยติดอะ กำหัวก็จะวินหางไอ้ที่เดี๋ยวปล่อย เออ โอ้โห
บ่อยากเว้าเลย หม่องบ่เคยมาพี่น้องเอ้ย หม่องบ่เคยมา เคยใส่แต่ห้วย แต่ห้วยแต่ฮ่อง มาขอใส่นาเพิ่น รุดปานนั้นเด้ ไม่รู้อยู่ไหนครับ ปลาดุกด้วยจาน
ปลาดุกครับพี่น้อง
เอาลงบ่ได้ด้วยจาน เจ้าคันเบ็ดมาให้สิดกหญ้า
โอ้โหครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ใส่สวยครับ
นี่
อื้อหือ ครับ
วิธี
ปลาดุกครับพี่น้อง
ปลาหมอ อุ้ย ปลาค่อสวบมันเลยเป็นแนวนี้ คือปลาค่อมากินไง มันหลุด เอาไปบ่ทัน ปลาทุกชนิดไส้เดือน ปลาหน่อย เดี๋ยวนี้นะ เขียนคืออยู่บ่ มีทางสีเหลืองด้วย มันจะได้เขียดอยู่แล้วนะ สาวๆ ปลาค่อครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ที่บัวบัวเองที่สิเฮ็ดเส้นเพิ่นอยู่
นี่สา
นะ เหมือนเมาแล้วกันเลย แต่อันนี้ก็ ปลาดุก นะ ครีม ใส่เอาเนาะ สิดีเนาะ สวบเยอะไปเลยเลยซะ ปลาดุก ดูแล้ว
นี่
พี่ โอ้ เยอะมากเลย มันก็จะพัก
ครับผม หลังจากที่นะครับเนาะ มื้อนี้ได้ติดตามวิถีชีวิตของแม่นีเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นพาไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดไม้ไผ่ เบ็ดคันเสียบธรรมดาเฮานี่ ก็บ่ค่อยหมานนะครับเนาะ บ่ค่อยหมาน เพิ่นว่าปลามันลงห้วยไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็พาไปใส่อยู่นั่นน่ะ มันก็ปลามันลงห้วยไปแล้ว มันก็บ่ได้นะครับเนาะ แต่ว่าก็ได้กับข้าวไปอยู่ แล้วมื้อไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มื้อนี้นะครับเนาะ ก็คือแนวคิดหรือแรงขับเคลื่อนของการดำรงชีวิตนะครับ ของแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ หรือผู้หญิงตัวคนเดียวนะครับ ว่าต้องอย่ายอมแพ้นะครับ ต้องดิ้นรนคือเก่า ถึงจะอยู่ผู้เดียวนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ แม่ตานีเพิ่นก็เป็นแบบอย่างนะครับ จะได้ก็นี่แหละคือแรงบันดาลใจของหลายๆ หลายๆ คนนะครับ ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้แม่นีเพิ่นฝากนะครับ ถึงผู้หญิงที่อยู่ในสภาวะคล้ายๆ กันนะครับเนาะ คือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่บ่มีสามี แต่ว่าต้องรับภาระเลี้ยงลูกนะครับ ครับ อยากให้แม่เพิ่นฝากเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องเฮาเนี่ยครับ ว่ามีแนวคิดจั่งใด หรือมีแรงผลักดันจั่งใดที่ต้องดิ้นจั่งซี้นะครับ ต้องสู้นะครับ อยากฝากให้เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบปัญหาจั่งซี้นำนะครับ
คนเฮาถ้าเจอปัญหาแนวนี้มันต้องสู้เด้อค่ะ ถ้าสิไปคิดว่าเฮาสิไปอาศัยคนมาเลี้ยงเฮาจั่งซี้
ครับ
มันก็บ่เป็นท่าซุมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ เฮาต้องซอยเจ้าของ จั่งใดก็ต้องซอยเจ้าของก่อน ก่อนผู้อื่นสิมาซอยเฮานะ
ครับ
เฮาก็สู้ไปจั่งซี้ติล่ะค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้นะ ผู้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้นะ สู้ๆ อย่าท้อ ท้อแต่ว่าอย่าถอยนะ ค่ะ
ครับ นี่คือแนวความคิดสั้นๆ ของแม่เพิ่นนะครับ ว่าสู้ จั่งใดก็สู้นะครับ จะได้คลิปนี้นะครับ ก็เชื่อได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆ คนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้นะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ แนวคิดดีๆ จากคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆ คนนะครับ จะได้พ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับ สิพาไปอีหยังนะครับ สุดท้ายนี้ โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ